โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel YuHiroModz แซด เอ็กซ์ ดี แล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาขายของสักนิดนึงนะครับ เออ แล้วก็จะมาแบบ สาธยายต่างๆนะครับ ก็คือวันเนี้ยพี่ก็จะมาขายนะครับ โปรเจกต์ต่างๆของพี่ที่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของ Mod Menu ต่างๆนะครับ กับโปรเจกต์พวก อี เอ็น ซี นะครับ ไว้กัน Script กันโดนเจาะนะครับ เออแล้วก็เปิดสอนนะครับ ตอนนี้พี่เปิดสอนนะครับ เปิดสอนการทำ Mod Menu นะครับ นี่ทำ Mod Menu แบบนี้เลย เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับ อ่า อันนี้เป็น Mod Menu ของ Free Fire นะครับ ที่ว่าพี่กำลังจะแจกเร็วๆนี้ แต่ว่าพี่ไม่น่าจะได้แจกแล้ว เพราะว่า เอ่อ ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันเล่นได้นะครับ แต่ว่าพี่เนี่ยไม่มีแอปโคลนที่มันจะสามารถเล่นได้นะครับ เออ ซึ่งมันยุ่งยากมากนะครับ อ่า ทีนี้พี่ก็เลยว่าพี่จะขายโปรเจกต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของ อ่า Line Ranger นะครับ เอ่อ แมนดาว เออ แล้วก็พวกไคสิต แล้วก็อื่นๆอีกเพียบนะครับ อ่า พี่ก็ขายนะครับ ราคาเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาหลังไมค์ได้เลยนะครับ เออ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เฟซพี่ให้นะ เออ ใครอยากเรียนทำ mod นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย บาทนะครับ เออ ใครอยากเรียน Script นะครับ ทำ จี จี แบบ Script เปิดผ่าน จี จี อะไรแบบนี้นะครับ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ อ่า ใครอยากซื้อ Cpp นะครับ เอาไว้ทำ Mod Menu หรืออะไรต่างๆนะครับ เออ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหลังไมค์ได้นะครับ ราคากันเองมากนะครับ เออ พี่บอกไว้แค่นี้เพราะว่า พี่เนี่ยเปิดสอนมานานแล้วนะครับ ซึ่งช่วงเนี้ยพี่ก็สอนอยู่หลายคนนะครับ แต่ว่าคือพี่เนี่ยต้องต้องการที่แบบต้องการหาคนมาเพิ่มนะครับ เพราะว่า เอ่อ พี่อยากให้ บางคนเนี่ยที่เขาแบบอยากจะเรียนนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนเนี่ย ก็สามารถเข้ามาเรียนกับพี่ได้นะ เออ พี่ก็จะสอนให้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับนะ ว่าพี่แบบรับทำอะไรบ้างนะครับนะ เออ แล้วก็รับสอนอะไรบ้างไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็กดเข้าไปดูใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับนะ เออ แล้วก็ติดต่อพี่มาได้นะครับ เออ พี่จะสอนให้ละเอียดนะครับ การเรียนการสอนนะครับ จะเรียนผ่านวิดีโอนะครับ แล้วก็สอบถามกับพี่โดยตรงนะ เออ เรียนจนกว่าจะรู้เรื่องนะครับนะ ถึงพี่จะพูดว่าสอนเสร็จนะครับ เออ ถ้าน้องยังไม่เข้าใจพี่ก็จะสอนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้พี่มาขายของเฉยๆนะครับ ใครที่สนใจจะเรียนนะครับ ก็สามารถติดต่อพี่มาได้นะครับ เออ รายละเอียดอยู่ใต้ล่างคลิปนะ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว สักคลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวพี่จะเริ่มลงโปรอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ